สวัสดี FC ช่างยอดเซอร์วิสนะครับ วันนี้ก็จะพา FC นะครับ มาซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ24 โวลต์ออก 220 นะครับ เป็น pure sine wave นะครับ pure sine wave นะครับใน pure sine wave DA 350 วัตต์ใน 3,500 วัตต์นะครับ 24 โวลต์นะครับ พอดีเพื่อนช่างเราซ่อมมานะครับ ซ่อมมาแล้วนะครับปรากฏว่าไฟไม่ออกนะครับ มันช็อตอยู่นะครับ MOSFET ครับ มันก็จะมีรอยจิ้งจกนะครับ มันเข้าไปในนี่เห็นไหมครับ จิ้งจกเข้าไปนะครับ พัง MOSFET พังนะครับ นี่ MOSFET มันฟังอยู่นะครับเห็นไหมคือนะครับ ถ้า MOSFET พังนี่ก็นะครับ แผงชุดไดก็พังไปด้วยเห็นไหมครับ แผงชุดไดพังไปด้วยครับ มันจะมี IC G62113 นะครับสองตัวนะครับ ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งช็อตนะครับ ไฟมันจะช็อตลงกาวเลยนะครับนะ วงจรมันจะตัดไฟทิ้งหมดเลยนะครับนะไฟมันจะตัดวงจรทิ้งเลยไม่ให้สัญญาณพันไปเลี้ยงที่ขา gate นะครับ ไปเลี้ยงที่ขา gate นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามีอะไรนะครับ ก็เลยเอาทั้งชุดมาใส่เลยนะครับ ปกติมันก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้สองตัวเลยนะครับไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งช็อตนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งสองตัว เพราะว่าถ้า IC มันช็อตนะครับ ไฟมันจะช็อตลงกาวนะครับ ไฟจุดนี้จะไม่มีเลยนะครับนะเพราะว่าตัวนี้แผงนี้มันเสียนะครับ ก็ทำการถอดแผงนี้ออกนะครับ แผงนี้ออก ตัวนี้ชุดไฟ AC หรือชุดไฟ 220 โวลต์ขาออกนะครับ มันช็อตนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ เห็นไหมครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือขาเข้าระเบิดนะครับ ขาเข้า DC to DC นะครับ แตกระเบิดมานะครับ ไฟไม่ออก ก็สัญญาณพันตัวนี้ IC ตัวนี้เสียนะครับ ก็เลยเอาอะไรตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขาออกมันช็อตนะครับ ส่วนตัวนี้ขาเข้ามันช็อตสลับกันนะครับ ตัวนี้มันก็เลยง่ายนะครับ ก็เลยง่าย รุ่นนี้นะครับ ถ้ามีอะไรช็อตหรือ MOSFET ช็อต เครื่องมันจะไม่ทำงานนะครับ เครื่องมันจะไม่ทำงานเลยนะครับ มันตัดวงจรหมด ไม่ให้ไฟไปเลี้ยงวงจรนะครับ มันจะได้ วงจรจะได้ ไม่ไหม้นะครับนะ ทีนี้นะครับ เราก็เปลี่ยน แผงตั้งไปแล้วนะครับ เปลี่ยนบอร์ดแผงตั้งออกไปนะครับนี่ แผงตั้งของมันนะครับ ชุดไดขาออกนะครับ ส่วนชุดได บางคนถามว่าชุดไดขาเข้าตัวนี้ ปกตินะครับ ชุดไดขาเข้าตัวนี้ปกตินะครับ ไม่มีรอยปากกีนะครับ ไม่มีรอย จิ้งจก ใส่นะครับ แสดงว่า ชุดไดตัวนี้ ชุดไฟเข้าตัวนี้ปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้มีปัญหาที่ ไฟออกนะครับ จุดไฟออก ไฟออกมีปัญหานะครับ แต่ไฟเข้าปกตินะครับ พอ MOSFET มันช็อตนะครับ พอ MOSFET มันช็อตหรือ IGBT มันช็อตนะครับ แผงตั้งตัวนี้ก็เสียตามไปด้วยนะครับ นะลอง